เปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการต่อหลอดไฟควบคุมการปิดเปิดด้วยมือถือของเราโดยผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะรับสัญญาณจากโทรศัพท์ผ่าน WIFI ที่บ้านนั่นเองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถปิดเปิดได้เลยทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับก็เรามาดูกันเลยนะครับไอตัวนี้นะครับคือ เป็นสวิตซ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการรับสัญญาณจากโทรศัพท์โดยจะใช้ WIFI นั่นเองตรงนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Sonoff นะครับรุ่น Basic เห็นไหมครับตรงนี้ นี่ Sonoff Basic WIFI Smart Switch นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูเลยนะครับอันนี้ผมสั่งจากในเพจออนไลน์มานะครับราคาประมาณ ขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะครับตรงนี้โอเคนี่ ด้านในนะครับ ก็มีอะไรมีคู่มือนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ Sonoff นะครับก็จะมีเบื้องต้นก็ดูตรงนี้นะครับนี่นะมันจะมีคำว่า input input ก็คือจ่ายไฟเข้า output ก็คือจ่ายไฟออกต่อไปยังหลอดไฟตรงนี้ก็ไฟเข้าเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะก็ แกะดูก่อนนะครับนี่ ตรงนี้ไม่ได้ขันน็อตนะครับนี่เขาจะฝาครอบมาให้น็อตขันทีหลังถ้าเราต่อวงจรเสร็จโอเค ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูคู่มือการใช้งาน นี่ คู่มือการใช้งานมันก็จะ มีขั้นตอนบอกอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนี่นะครับก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นขั้นตอนให้ท่านผู้ชมได้ สามารถต่อกันง่ายๆนะครับนี่นะมันก็จะมีรูปภาพเห็นไหม โอเคนะครับผมทีนี้เรามาเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดติดตั้งนะครับแอปตัวนี้นะครับนี่ EV Link นะครับในโทรศัพท์ของเราเครื่องไหนที่เราจะใช้นั่นเองโอเคนี่นะครับก็ผมจะ ทำการติดตั้งเลยนะครับนี่นะ ไปที่ App Store แล้วแต่โทรศัพท์แต่ละรุ่นด้วยนะครับนี่นะเราก็ เมื่อเข้าโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยท่านผู้ชมนี่นะนี่เห็นไหม EV Link นะครับ Smart Home โอเคผมคลิกไปเลยนะติดตั้งนี่ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้มันติดตั้งเสร็จนะครับครับผมระหว่างที่รอนะครับเราก็จะมาต่อสายตรงนี้ไว้เลยนะครับก็ ตัว Sonoff ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะมันจะมีคำว่า input นะครับนี่นะ input LN NL นี่แล้วก็ output output ก็คือ เป็นฝั่งที่เราต่อไปหาหลอดไฟ ตรงนี้ เป็นจ่ายไฟเข้านั่นเองนะครับ line neutral ก็คือไฟบ้านเรานะครับขั้วไหนก็ได้ผมต่อไปเลยนะครับนี่นะ นี่ ขันน็อตนะครับก็เอาสาย แหย่เข้าไปนะครับก็ขันน็อต นะครับปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นะครับ นี่ขันน็อตนะครับ ล็อกสาย เพื่อจ่ายไฟเข้านะครับตรงเนี้ย โอเค ฝั่งนี้ไฟเข้านะครับไฟเข้านี่ปุ๊บผมก็ นี่ ก็มาต่อเข้านะครับตรง connector ผมเลยนะครับนี่ลาย neutral ปึ๊บ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับตรงนี้ไฟเข้า ฝั่งนี้ไฟออกนะครับผมกลับด้านกันนะนี่ผมยิงมาอย่างนี้นะครับผมไฟเข้าทางนี้ไฟออกด้านนี้ก็ต่อเข้าหลอดไฟเลยนะครับท่านผู้ชม หลอดไฟที่ผมจะเอามาทดลองท่านผู้ชมตรงนี้คือหลอดนี้นะครับนี่เป็นหลอดไฟสีเขียวนะครับผมนี่นะ โอเคครับ ก็ตรงนี้ขั้วหลอดไฟเราก็เอามา2ขั้วเลยนะครับ ฝั่งไหนก็ได้ท่านผู้ชม ปึ๊บ ขันน็อตเลย นี่ต่อเข้าตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ขันน็อต โอเค นี่อีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ใส่เข้าไปเลย ขั้วต่อสายตรงนี้มันมี2ขั้วเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ยากเลยตรงนี้โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเลย มาดูตรงโทรศัพท์เราเลยครับผม นี่นะครับกำลังติดตั้งเห็นไหม เห็นไหมครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะคลิกเปิดเลยก็ได้นะครับหรือว่าออกก่อนนะครับผม ออกก่อนนะครับแล้วเรามาดูโทรศัพท์ของเรานะครับว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะครับไอแอป eWeLink ดูก่อนนะครับผมปุ๊บ นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับ eWeLink เราก็คลิกเข้าไปเลยท่านผู้ชมปุ๊บ นี่ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ รอก่อนนะครับ เมื่อขึ้นตรงนี้มานะครับเป็นเงื่อนไขของแอปนะครับเราก็กดเห็นด้วยนะครับกดตกลงเข้าไปปุ๊บนี่ แล้วตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า China ให้เราเลือกประเทศนั่นเองเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็ค้นหาเลยนะครับหรือไม่ก็พิมพ์ค้นหาเลยนะครับ THAI ขึ้นมาแล้วเห็นไหม Thailand คลิกเข้าไปเลย เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับผม บรรทัดที่2ท่านผู้ชม เขาจะบอกว่าให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลแล้วก็ใส่เข้าไปนะผมใส่อีเมลก็แล้วกันนะครับผมก็อีเมลของเรานะครับปึ๊บ นะครับใส่อีเมลปึ๊บ ต้องจำอีเมลของเราให้ได้นะครับผม อีเมลของเรา ปึ๊บ โอเค อันนี้นะครับ ก็ ใส่เข้าไปรหัสนะครับผมบรรทัดที่3ใส่รหัสเข้าไปนะครับนี่นะปึ๊บ ตรงนี้เข้าสู่ระบบนะครับปึ๊บเข้าสู่ระบบ ได้ไหมเอ่ย มันบอกเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้เราเพิ่งเข้าใหม่นะครับผม เรายังไม่มีข้อมูลในระบบนั่นเองแล้วเราก็จะดูตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่นะ จะมีตรงนี้สร้างผู้ใช้ใหม่เราก็กดสร้างผู้ใช้ใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีในระบบนั่นเอง เรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับปุ๊บแล้วก็สร้างผู้ใช้ใหม่นี่ ตรงนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับก็กดตรงนี้ พิมพ์คำว่าถัดไปนะครับผมเราเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับผมนี่นะ นี้ก็ใส่อีเมลของเรานะครับนี่ลงทะเบียนแล้วนะครับผมค่อยๆดูตามไปนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ทำครั้งแรกนะครับผม โอเคก็ ใส่อีเมลนะครับผม โอเคนะครับใส่ อีเมลเรียบร้อยนะครับผมกดยืนยันอีเมลนะครับ เมื่อกดยืนยันอีเมลแล้วนะครับผมนี่นะ ให้เราใส่รหัสผ่านของเรานะครับผมรหัสผ่าน มันจะมีรหัสยืนยันท่านผู้ชมตรงนี้นะนี่นะเขาจะส่งรหัสยืนยันเนี่ยไปที่อีเมลของเราตามที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดู รหัสเพื่อมากรอกนั่นเองนะครับผมโอเคนะคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ เห็นไหมเขาจะส่งรหัสมาให้เราเราก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โปรดใส่รหัสยืนยันนี่ครับก็ของผม3179 3179นะครับรหัส นี่ปุ๊บก็อันนี้ก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับผมตรงนี้รหัสผ่านของเรานั่นเอง รหัสผ่านตรงนี้ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ1ถึง9นั่นเองครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผมก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนึง6 7 8 9เนี่ยนะครับก็ตรวจสอบอีกทีนึงนะผมนี่อันนี้ผิด1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผมโอเค ตรงนี้อ่ะ มันจะมีเวลาด้วยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีเวลา ไม่ได้รับ3 นาทีให้เรากดส่งใหม่อีกรอบนึงนะครับผม อันนี้ต้องให้ตรงเวลาของเขาด้วยนะครับก็อาจจะดู อันใหม่ว่ามันตรง มันจะส่งมาอันเดิมหรือเปล่ารหัสนะครับก็ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับนี่นะดูจะขึ้นมาไหม ก็ลองดูนะครับ3179เข้าไปเลยนะครับผมนี่นะใส่ไปแล้ว เสร็จสิ้นปุ๊บ ดูว่าได้ไหม นะครับ ก็โอเคนะแสดงว่าใช้รหัสเดิมนั่นแหละครับผมโอเคนะ3179เนี่ย ทีนี้ตรงนี้มันเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กดเพิ่มนะครับเพิ่มอุปกรณ์ปุ๊บเนี่ย เรากดเพิ่มอุปกรณ์หน้านี้ให้เราดูตรงนี้นะครับจับคู่เนี่ย จับคู่อย่างรวดเร็วนะครับให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับแถบสีฟ้านี่ เพิ่ม1อุปกรณ์นะครับนะกดตรงที่ว่าเพิ่ม1อุปกรณ์ปุ๊บเนี่ย ให้เราไปเลือกติ๊กตรงนี้นะครับเพราะว่าไอตัว Sonoff เนี่ยมันจะ support นะครับคลื่นความถี่ที่ 2.4 นะครับรหัส WIFI เนี่ย 5G ไม่ได้นั่นเองนะครับ 2.4G นะครับนี่นะติ๊กตรงนี้เมื่อเราติ๊กแล้วโอเคเรียบร้อย เมื่อเราติ๊กตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เขาจะให้เราใส่นะครับ ใส่รหัสนะครับ ชื่อของ WIFI ของเรานะครับนี่นะในเน็ตบ้านเรานั่นแหละครับผม แล้วก็ปุ๊บคลิกเข้าไป ก็จะถามว่าอนุญาตให้ eWeLink เนี่ยเข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์นี้หรือไม่แล้วก็อนุญาตเข้าไปนะครับผมนี่นะ เห็นไหม รหัส WIFI ขึ้นมาแล้ว2สิง.4นะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมนี่นะรหัสบ้านของเรา นี่นะครับ ก็โอเคถัดไปนะครับ นี่ ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ตอนนี้มันกำลังหาจับคู่ WIFI อยู่นะครับ ตรงนี้ให้เราเสียบปลั๊กนะครับ ช่วงนี้ให้เราเสียบปลั๊กตรงนี้เลยนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ เสียบปลั๊กตรงนี้มันจะมีไฟกระพริบให้เรากดแช่นะครับ ตรงนี้นะกดแช่เลยปุ๊บ จนมีไฟกระพริบทีๆนะครับผม กดแช่ไว้ก่อน นี่กระพริบแล้วอันนี้ยังไม่ใช่นะครับผม ปล่อยทีนึงนะครับผม กระพริบแล้วนะครับตัวนี้มันจะปล่อยสัญญาณ WIFI ออกมา ซึ่งโทรศัพท์เราก็จะค้นหานะครับมันกำลังจะ ค้นหาซึ่งกันและกันจับคู่กันนั่นเองนะครับ ก็รอก่อนนะครับนี่นะรอ นี่ตรงนี้มันปล่อยสัญญาณ WIFI มานะครับแล้วก็อยู่ที่ โทรศัพท์ของเรานะครับกำลังค้นหาอยู่ ก็รอก่อนนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะครับผม โดยประมาณ นี่ ค้นหาอยู่ นี่ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็อาจจะติดขัดนิดนึง ต้องสังเกตไฟให้มันกระพริบนะครับกดแช่ไว้ให้มันกระพริบแบบนี้นะครับผม อันนี้เห็นไหมการจับคู่ไม่สำเร็จนะครับให้ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ ไปตรงนี้ปุ๊บ เพิ่มหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ใส่รหัสไปแล้วนะครับนี่นะปุ๊บก็ถัดไป นี่ ให้มันค้นหาอีกรอบนึง ตัวนี้มันดับต้องกดให้มันกระพริบนะครับผม ได้นะครับเห็นไหมท่านผู้ชม เอาได้พอดีเลยนะครับนี่นะท่านผู้ชมเห็นไหมโอเคเลยนะครับ เพิ่มอุปกรณ์สำเร็จนะครับท่านผู้ชมเสร็จสิ้นแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับเสร็จสิ้นนะครับนี่นะ ตรงนี้ชื่ออุปกรณ์ อาจจะตั้งชื่อได้ไหม อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับผมนี่นะ อาจจะเปลี่ยนก็เป็นบ้านหรือว่า home นะดูนะ HOME home นะครับ อันนี้อาจจะอะไรอะ ตรงไหนก็ได้นะครับเพิ่มเข้าไปแล้วเสร็จสิ้นนะครับผมนี่นะตรงนี้เป็นแล้วแต่เราปุ๊บ เข้าใจปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมโอเคเห็นไหมมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ผมลองกดเลยนะครับนี่นะเป็นสวิตช์ท่านผู้ชมสังเกตนะนี่นะ ลองดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับได้แล้วปุ๊บ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ สั่งด้วยโทรศัพท์เห็นไหมครับได้แล้ว
เนี่ยปกติมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้เราก็ขยายหน้าจอนะครับกดตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอเต็มเลยนะครับนี่เป็นรูปสวิตช์นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม เมื่อเป็นรูปสวิตช์ลองกดเลยนะครับนี่นะผมลองกดใช้งานปั๊บ นี่ผมเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดสีเขียวเล็กๆนะครับเป็นหลอดไส้นะครับขนาด100 วัตต์เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับนี่เปิดได้เลยปิดเลย ปึ๊บ เมื่อเรากดเปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้า WIFI ที่บ้านเนี่ยมันหายไปหรือว่าไฟ สัญญาณ WIFI หายเนี่ย หลอดไฟมันจะดับไหมคือไม่ดับนะครับ ก็คือว่าถ้าไม่มีสัญญาณ WIFI เราก็จะไม่สามารถควบคุมการปิดเปิดได้เมื่อเราเปิดแล้วนะมันก็จะติดค้างไว้อย่างนั้นนะครับผมจนกว่าที่มันจะมีสัญญาณ WIFI นะครับกับอยู่ใกล้ๆกับไอตัว Sonoff นั่นเองโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ โอเคนะครับนี่ก็คลิกเปิดออกไป ปิด เปิด นี่ ก็ตรงนี้นะครับ ไอตัว Sonoff เนี่ยสามารถจ่ายโหลดหรือว่าจ่ายกระแสไฟได้นะ10 แอมป์นะครับตามสเปคเลย โอเคนะครับก็ตามนี้นั่นเอง
ครับผมก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ การโหลดแอปวิธีการติดตั้งนะครับในการควบคุมปิดเปิดโทรศัพท์ด้วยมือถือซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มสีดำเล็กๆเนี่ยสามารถปิดเปิดเมนวลได้นะครับนี่สั่งปิดเปิดเมนวลได้แล้วก็เปิดที่โทรศัพท์ได้นั่นเองตรงนี้นะครับบางคนอาจจะถามว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็บอกเลยว่า มันจำเป็นเฉพาะพื้นที่บางโอกาสบางจุดนะครับไม่สามารถ อาจจะไปใช้ในควบคุมห้องน้ำเนี่ยมันคงไม่สะดวกบางทีปวดฉี่เงี้ย ต้องมาหาโทรศัพท์เพื่อเปิดไฟอันนี้ก็คงไม่ใช่นะครับไม่เหมาะสมนั่นเองตรงนี้นะครับ ลองนึกภาพนะสมมุติว่าเรามีบ้านนะครับเป็นบ้าน2ชั้นแล้วไฟชั้นล่างเนี่ยมันมีสวิตช์อยู่1ตัวนะครับควบคุมการปิดเปิดอยู่แล้วถ้าเราจะลงมาชั้นล่างเนี่ยบางทีตอนดึกๆกลางคืนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับต้องมาหาสวิตช์ต้องมาเปิดไฟอย่างเงี้ยถ้าเรามีโทรศัพท์เปิดไฟชั้นล่างไว้ก่อนที่จะเดินลงมามันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับหรือไม่อาจจะหลอดไฟตรงนี้ อาจจะติดตั้งไว้นะครับผมตรงจุดประตูรั้วหรือว่าจุดที่ มันไกลออกจากที่เราจะเดินไปนั่นเองนะครับก็สามารถ
ติดตั้งนะครับไอตัว Sonoff ในการปิดเปิดนี้ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าสมมติว่ามีคนนะครับหรือมีขโมยเราไม่รู้แหละมีคนแปลกหน้ามาอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย เราไม่รู้เราอยู่ด้านบนเราเห็นละแต่เราไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยถ้าเราติดตั้งนะครับ Sonoff เนี่ย ไว้แล้วเราเปิดไฟนะครับหรืออาจจะเป็นสปอตไลท์หรืออาจจะติดเป็นออดหรือเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับส่องไปด้านหน้านะครับเพื่อเตือนหรือว่าเพื่อให้คนแปลกหน้านั้นนะครับรู้ว่ามีคนกำลังมองอยู่นะครับก็อาจจะช่วยให้ขับไล่ตรงนั้นออกไปได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ลองเอาไปดัดแปลงหรือว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับดูความเหมาะสมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2สิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ